หมิงชาลิสาอัปเดตเรือนหอสุดอลังหรูหราสมฐานะสุดๆค่ะ เป็นการอัปเดตความคืบหน้าบ้านใหม่ที่หลายคนเห็นแล้ว ตาแทบค้างกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดหมิงเจียรกิติยาหรือหมิงชาลิสาได้โพสต์ลงใน ไอ จี เผยภาพบ้านหลังใหม่ที่เป็นเรือนหอของเจ้าตัวกับสามีหนุ่มอัดวิสุทธิ์รังสินาพรเศรษฐีชาวอุดรธานีพร้อมข้อความว่าขอบคุณอาจารย์เชียงที่มาเปิดบารมีส่งพลังบวกหยาดน้ำเพิ่มพลังให้บ้านหลังนี้กันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ อีกอึดใจเดียวใกล้เสร็จแล้วโดยในโพสต์นี้หมิงชลิสาได้เผยให้เห็นมุมต่างๆของบ้านหลังงามที่ต้องเรียกว่ามีความยิ่งใหญ่ในระดับคฤหาสน์แม้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีแต่ก็สัมผัสได้ถึงความเลิศอลังการทั้งด้านในและด้านนอกทุกมุมคือความหรูหราสมฐานะสุดๆงานนี้ก็มีเพื่อนๆดาราคนดังในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนๆเข้าร่วมคอมเมนต์กันเพียบค่ะไม่ว่าจะเป็น วีเจจ๋าที่บอกว่าโอ้โหกระแตสุภักษรบอกว่าวังชัดๆเหมาะกับเมืองมากและอ๋อมสกาวใจที่บอกว่าไม่ใช่บ้านละมั้งวังชัดๆค่ะ